Stir Fry Basil with Minced Pork กะเพรา หมูสับ หั่นพริก กระเทียม กดด้วย อยากกินกระเทียมที่อยู่กับเธอ หมูสับ กระทะร้อนก็ใส่น้ำมัน ใส่หมู ผัดไปเรื่อยๆ ปรุงรสด้วย น้ำตาล น้ำปลา และสิ่งที่ขาดไม่ได้ ชูรส นิดเดียวพอ ข้าวหอมหอม
ยาวไปยาวไป
อยากกินกะเพราที่อยู่กับเธอ ไปดีกว่า ลืมกะเพราหมูสุกแห้กะเพราหมูสึบแห้กะเพราหมูสึมแห้กะเพราหมูสอยแห้กะเพราหมูสับ
แฮ่
เล็กลอง
อันนี้กะเพราหมูสับหรือน้ำมันลมเนี่ยมันอ้าด้วย
หวานเจี๊ยบ
ไม่โดนหมูเลยข้าวล้วนๆเลย
ไม่เข้ากล้อง
อ่ะโอเคขอโทษทีนะครับ เอาเลยว่าอร่อยจัด กูว่าเฟรมมันก็ไม่ได้เล็กหรอกแต่มันมีที่ให้กูเข้าแค่นี้
อย่าลืมนะครับ จะกินกะเพรา ต้องกินกับเธอ
อยากจะกินหมูกระทะแต่ขอได้ไหมวะอย่าตั้งกระทู้
จริงระวังไว้ด้วย